ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามตรวจเยี่ยมด่านจุดคัดกรองโควิด -19 ทั้ง 4 มุมนะคะเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งค่ะ นายกิติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกดนุพลพันสวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดมหาสารคามและคณะได้ออกตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติงานและติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ฉุกเฉินด้านมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยตลอดจนอำนวยการกำกับดูแลการตั้งด่านตรวจหรือจุดสกัดที่ดูแลการเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเพื่อจัดระเบียบการเดินทางการจราจรการเฝ้าระวังหรือสังเกตอาการผู้ที่เดินทางและพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดต่อของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และพื้นที่ที่จัดเตรียมเป็นสถานที่รองรับผู้เข้าข่ายเฝ้าระวัง PUI โดยการออกตรวจในครั้งนี้เป็นการตรวจเยี่ยมด่านตรวจคัดกรอง 4 จุดใน 4 อำเภอ ได้แก่จุดคัดกรองอำเภอกุดรัง อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอเชียงยืน และอำเภอกันทรวิชัย โดยมีนายอำเภอให้การต้อนรับและรายงานสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคเพื่อทำการแก้ไขปัญหาซึ่งผลการปฏิบัติงานในแต่ละจุดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ